ครับ
หลังจากพายุวิภาผ่านพ้นไปก็ต้องเข้าสู่ในช่วงของการฟื้นฟูค่ะ
อืมครับ
ซึ่งจังหวัดน่านเองค่ะ ก็ได้มีการรวมพลังคนเมืองน่าน ลุย Big Cleaning Day ฟื้นฟูเมืองหลังน้ำลด ที่ข่วงเมืองน่านนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เปิดกิจกรรม Big Cleaning Day รวมพลังช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดน่าน เพื่อฟื้นฟูและทำความสะอาดพื้นที่ประสบภัย บ้านเรือนและพื้นที่สาธารณะ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งใหญ่ เพื่อให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็ว โดยมีทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานและเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ อปท เอกชน ประชาชนจิตอาสา และเยาวชนร่วมกิจกรรม
โดยหลังจากที่ได้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดน่านนะครับจากอิทธิพลของพายุวิภาและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่ของจังหวัดน่านโดยเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนพื้นที่ทางการเกษตรสถานที่ราชการและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างครับครอบคลุม สิบสอง อำเภอมีผู้ได้รับผลกระทบ แปดหมื่น คน มีบ้านเรือนพื้นที่เกษตรกรรม ถนน โรงเรียน และสถานที่ราชการ ได้รับความเสียหายจำนวนมากเลยครับ
ซึ่งขณะนี้นะคะสถานการณ์ได้เข้าสู่ระยะฟื้นฟูค่ะ ทางจังหวัดน่านจึงได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาชนและจิตอาสา จัดกิจกรรม Big Cleaning Day รวมพลังช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดน่าน โดยมีการระดมสรรพกำลังจากทุกภาคส่วน เครื่องจักรกลทั้งภาคราชการ ภาคเอกชน จิตอาสาและเจ้าหน้าที่เข้าทำความสะอาดบ้านเรือน ถนน หน่วยงานราชการ โรงเรียน และสถานที่สาธารณะ ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เพื่อให้จังหวัดน่านกลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วที่สุด
ก็หวังว่าการฟื้นฟูในครั้งนี้ก็จะสามารถ